สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรุด BoyTheWays นะครับผม
คนอื่นด้วย
แล้วคนอื่นๆด้วยนะครับ
นี่ครับผม
test test สมาชิกใหม่นะครับบอยเดอะเวเราเพิ่งเรียนถ่ายตากล้องเพราะว่าไอโต้มันติดงาน
อ่าก็ อ่าวันนี้เราอยู่ที่ข้าวสารนะครับถนนข้าวสารอยู่ที่ร้าน biggaink นะครับผม วันนี้เราจะมาสักกันจริงๆนะครับ เราไม่เอาอีกแล้วนะครับ ไอ้น้ำยาหน่อมแนมอะไรน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาโกรธ
<laughs> อ่ะก็วันนี้เราเลือกลายเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ อันนี้อยู่ในขั้นตอนอะไรฮะ
นี่อยู่ในขั้นตอนกำลังทำไซส์แล้วเดี๋ยวแปะให้ลูกค้าดู แล้วให้ลูกค้าเลือกอีกทีว่าจะเอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่ขนาดไหน อันนี้เป็นขนาดขนาดเอออันนี้มันมันสูงแค่ห้าประมาณห้าครึ่งแต่ว่าความยาวมันหก
ครับผม
มันเจ็ดนะอันนี้มันทดทดถั่วถั่วกันไซส์นี้โอเคไหม
อ่า เอาอันใหญ่ครับ
เอานี้นะโอเค
ครับผม
เอาเป็นไซส์นี้
เขาบอกเขาบอกหนอก
อันนี้เป็นหมึกคาร์บอนเหรอครับ
เป็นใช่อันที่ก๊อปอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ใช่เป็นหมึกคาร์บอน
อ๋อคือลอกได้เลยใช่ไหมไม่ต้องมานั่งนับ
ใช่ ไม่ต้องมานั่งดับ
อ๋อ ไม่
มีเครื่องนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ
เราเลยไม่ต้องแบบว่าปากกาโคนโคน
ใช่
ใช่
โคน
ก็ลำบาก
แล้วบางทีวาดปากกาไม่ตรงด้วย
ใช่ใช่ใช่
ร้านนี้อุปกรณ์ครบครัน
ไอ้นิ้วโป้งนี่คืออะไร
อ๋ออันนี้ผมเอาไว้ใส่ตอนวาด
อ๋อใส่ตอนวาดใช่ไหม
ตอนวาดแท็บเล็ตมันอยู่ในแท็บเล็ตใน iPad
จะสักตรงไหนรถ
อ่าสักที่รุดอะสุดเป็นสุดที่รักพามพาม
ทางพ่ออันนี้คือ
อันนี้คือทำความสะอาดหนังก่อน
พี่ว่าตรงไหนตำแหน่งไหนเหมาะครับ
อืมสักตรงเดี๋ยวผมลองทาบๆให้ดูนะ
มันควรจะขึ้นไปอยู่ข้างบน
แต่ประมาณนี้
ผมก็ชอบออกข้างหน่อยนึงหรือจะเอาไว้ตรงกลางเลยแต่ผมว่างาน
เอ่อออกออกออกด้านหลังหน่อยไหมเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวผมมีไอ้ลายอยู่
เอา ใช่ผมงั้นเอาออกด้านข้างๆหลังหน่อยดีกว่า
ครับ
ตรงนี้ไว้พื้นที่ใหญ่ๆไว้สักอย่างอื่นก็ได้
อ่าขยับมาข้างหน้านิดหนึ่งอ่าประมาณได้ได้ไหมครับ
อาจจะมาข้างหน้าอ่าประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะ
ครับผม
โอเค
พยายามเนี่ยเราอะ
อันนี้คือน้ำยาลอกลาย
ใช่ลืมโกนขน
อ๋อน้ำยาที่เราใช้กันใช่ไหม
เดี๋ยวลอกขน
โกนก่อนโกนก่อน
อ๋อต้องมีโกนขนก่อน
ใช่ใช่ต้องโกนก่อน
ได้ อันนี้เป็นน้ำยา เค วาย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ยผมเหมือนไม่มีไม่มีขนเหมือนกันนะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
นี่
มี อืม
อันนี้คือใช้อะไรครับ
อันนี้เขาเรียกน้ำยาสเต็มซิลใช้สำหรับก๊อปแบบ
น้ำยา ถ้าถ้าสเต็ปซิลนี่เอาไว้อมไปเจ็บคอเนี่ย
ใช่
แฮ่
อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องปล่อยแขน relax สบายๆนะ ไม่ต้องเกร็งแล้วหย่อนกล้ามเนื้อบิดโอเค เดี๋ยวผมก๊อปให้ก่อนแล้วถ้าไม่ชอบยังไงผมเปลี่ยนให้
ว้าว
โอเคเสร็จแล้วกลับเลย
ยัง
อ๋ออันนี้คือเราต้องพักห้านาทีก่อนใช่ไหม
ใช่ก่อนเราจะเริ่มทำงานเราต้องห้าทีค่อยเริ่ม เพราะเราต้องไป smoking first
ใช่ครับผม
เพราะว่าเราติดบุหรี่หนัก แต่ว่าเด็กเยาวชนไม่ควรดูดนะครับ
เพื่อความลื่น ครับผม
อันนี้เข็มใหม่นะพี่ ว้าว
อ่า
การโชว์เข็มว่า
ใช่ เดี๋ยวนี้เข็มมันเข็มมันถูกกว่าเมื่อก่อนเราไม่ต้องมาวนแล้ว
ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ
ใช่ใช่
เนี่ยอันนี้เรื่องความสะอาดแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าเขาโชว์ตรงนี้แหละแต่เขาก็ไปหยิบตรงถัง
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเข็ม
อ๋อ
อืมอันนี้เป็นลอตเตอรี่
มาเขาใส่ถุง เขาเขาเขาจะใส่ถุงตลอด
ใช่
ไม่ได้มันมันแบบเคลือบอันนี้ไปเลยฮะสายไปเลย
ต้องใส่หมดเลย
ใช่
เจ็บปะ
ลง story เลย
มือเบามาก
คือลงลงเส้น
ลงเส้นก่อน
ลงเส้น ลงเส้น
เส้น
ป้ายวาสลีน
เส้นแบบที่
อืม
รุดออกแบบมานี่ก็เส้นเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> แล้วเล็กด้วย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่เขิมเขิมเขาบอกว่าอะไรเคยได้ยินคำที่ว่าติดเข็มอะไรเงี้ย
อันนี้เรื่องจริง
แบบ คนที่ชอบสักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จริงจริง
เปาไปขโมยอะไรเข้ามาเนี่ย
ระหว่างรอระหว่างที่รอเขาให้ฉันนั่งข้างเธอจะได้ไหม
อ่าประโยชน์ต่อไปไม่ต้องไหมไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์
โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน BIGGAINK นะครับ ถนนข้าวสารนะครับผม ผมก็อยู่กับพี่บิ๊กนะครับ เป็นเจ้าของร้านนะครับ แล้วก็นี้ได้เกียรติพี่บิ๊กนะครับ มาเป็นคนสักงานให้ผมนะครับผมก็จะสัมภาษณ์พี่พี่บิ๊กนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับงานของผม
เป็นงาน custom นะสักง่ายไม่ยากเท่าไหร่แต่ต้องใช้เวลานาน ลูกค้ามีความอดทนสูง เล่นเกมไปด้วย
ได้
มีคอนเทนต์เล่นเกมด้วย เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันว่าเล่นเกมอะไรกัน ถ้าสนใจก็เข้ามาถามราคาปรึกษาได้ทางเพจได้เลย เดี๋ยวให้พี่เขายิงลิงก์ให้
ก็คือมีทั้งแบบว่าลูกค้าคิดแบบมาเองแล้วก็มีแบบที่ร้าน
ใช่ ที่ร้านแล้วก็รับแบบดีไซน์ด้วย หรือว่าถ้าไม่มีไอเดียอะไรเลยก็เข้ามาคุยที่ร้านได้เลย ที่ร้านก็มีบริการออกแบบให้ฟรี
อืม
ส่งแบบมาสอบถามก่อนได้ อะไรแบบนี้ ขับรถมาผ่านก็มานั่งเล่นกันได้
นั่งคุยมาคุยกันก่อนได้ครับ
<laughs> ได้
ถามพี่พี่บิ๊กว่าคนที่ไม่เคยสักเลยเนี่ย แล้วอยากมีลายอย่างเงี้ยเราเริ่มต้นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อสำหรับคนที่ไม่เคยสักเลยนะ ผมแนะนำว่าต้องเตรียมวางแผนมาดีๆ ดูแบบมาเยอะๆ แล้วก็ผมไม่ได้แนะนำว่าต้องมาสักร้านผมอย่างเดียวนะ หรือว่าจะไปสักที่ไหนก็แล้วแต่ต้องศึกษางานดีๆ ดูงานเขาเยอะๆ เพราะว่าการที่เราสักใหม่อ่ะแล้วเราเลือกช่างไม่ดีอ่ะเราสักถูกๆไปเราอาจจะต้องมาแก้แพงเป็นสิบเท่าก็ได้ ทางที่ดีก็คือคนที่ไม่เคยสักใหม่ศึกษางานสักก็เยอะ แล้วก็คุยปรึกษากับช่างได้แบบส่วนตัวน่าจะดีกว่า คือแบบว่าส่งข้อความถามมันก่อนว่าหนูไม่เคยสักเนี่ยต้องทำไงบ้าง ถ้าถามร้านเราเราจะส่งแบบแคปงานพวกอะไรพวกนี้ไปให้ดูว่าชอบงานแบบประเภทไหนแล้วก็จะช่วยแนะนำให้ จริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรสำหรับคนสักใหม่ก็แค่จ่ายเงินแล้วขึ้นเตียงได้เลย ง่ายมาก
อืมฝากถึงเยาวชนที่อยากสักหน่อยฮะ
อ่าครับ ฝากถึงเยาวชนนะครับ คือจริงไม่แนะนำให้สักหรอกครับ น่าจะสิบแปดขึ้นดีกว่า ทำงานแล้วน่าจะ work กว่า
อืม
อนาคตด้วย
เด็กวิจารณญาณเขายังไม่ได้ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่อารมณ์นั้น
เออ
อารมณ์นั้นวุฒิภาวะยังไม่ได้
อ่ารุดแล้วเป็นไงบ้างสักจริงๆกับสักแบบเอาน้ำยาเพ้นท์น่ะ
คนละเรื่องครับ ไอ้ที่โดนโอ๊ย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 ฮะโอ้โหสู้วันนี้ไม่ได้แล้วครับ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงตอนตอนสัก
อารมณ์เหมือนเอาปากกา เอาปากกามากรีดเล่นอ่ะ มันก็จะมีบางช่วงที่แบบเจ็บบ้างทนได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ทนได้ ร้านนี้แนะนำนะครับ เข็มเปลี่ยนใหม่ตลอด ร้านสะอาดนะครับ อุปกรณ์ครบครัน คือช่างมาปุ๊บดับปริ้นมาปุ๊บเรียบร้อยเลยแบบสมบูรณ์นะครับ
เขาบอกว่าสักอ่ะมันเหมือนมดกัดจริงนะ
เหมือนจริงครับ แต่มดกัดทั้งรังนะครับ
เป็นมดคันไฟจะปวดปวดหน่อย
เออ
ปวดปวดปวดหน่อย
แล้วฝากร้านอีกทีฮะ
ถ้าจะติดต่อทางร้านติดต่อได้ทาง Instagram b i g a Inc Facebook b i g a Bio เข้ามาติดต่อสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตอบช้าตอบเร็วอยู่ที่ตื่นช้าตื่นเร็ว <laughs> ทางร้านจะรีบติดต่อแล้วก็ตอบ message ให้เร็วที่สุดนะครับ
โอเคครับ เราก็มาเหมือนจะเป็นรีวิวร้านสักด้วย แล้วก็จะเป็นแบบอธิบายเริ่มต้นว่าใครที่อยากสักนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ดูกันในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่องเราด้วยนะครับผม BoyTheWays นะครับผม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ วันนี้นะครับก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม
เหมือนเหมือนเขาได้ประกาศ